คำหมื่นแพรวามาแล้ว แพรวามาแต่โรงเรียนแล้วนะคะ โอ้ปั่นจักรยานมา แดดร้อนไหมลูก
ร้อนค่ะ
ร้อนอยู่ สวัสดีแม่แม่ก่อน สวัสดีค่ะ เอาไปหาแม่หมื่นโอ้วิ่งวิ่งวิ่ง นี่นะคะ ลูกแม่หมื่นนะคะ แพรวา ลูกแม่หมื่นมาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดียามบ่ายนะคะ สวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ พบกับเราช่องพังคำหมื่นเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ เราจะพาแม่แม่มาดูเจ๊อ้วนนะคะ หลังจากที่ได้กินอาหารนะคะอู้หนูน้องแพรวามาแล้วคำหมื่นแพรวามาแล้ว แพรวามาแต่โรงเรียนแล้วนะคะ โอ้ปั่นจักรยานมา แดดร้อนไหมลูก
ร้อนค่ะ
ร้อนอยู่ สวัสดีแม่แม่ก่อน สวัสดีค่ะ เอาไปหาแม่หมื่นโอ้วิ่งวิ่งวิ่ง นี่นะคะ ลูกแม่หมื่นนะคะ แพรวา ลูกแม่หมื่นมาแล้ว คำหมื่น แพรวาเลิกโรงเรียนมานะคะ แม่จะมาทำแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ ลูกเลี้ยงแม่หมื่นนะคะ นี่นะคะ ลูกเลี้ยงแม่หมื่น ดู ไม่ใช่การ์ตูนนะคะคำหมื่นอ่ะ เป็นช้างจริงๆนะคะแม่แม่แต่ว่าเป็นของเล่นของแพรวานะคะแม่แม่ แม่หมื่นคิดถึงแพรวาไหมแพรวาเลิกเรียนแล้ว ทุกครั้งนะคะ เวลาอยู่ด้วยกัน โอ้ไอ เราอยู่ด้วยกันสองคนนะคะแม่แม่น้องก็จะช่วยนะคะ ช่วยเก็บขยะเวลาเลิกโรงเรียนมา น้องจะมากวาดทำความสะอาดช่วยนะคะ แต่น้องต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาทำความสะอาดช่วยน้องไพนะคะแม่แม่ เราอยู่กันสองคนนะคะ เราก็ต้องช่วยกันนะคะ อืมนะคะ อย่ากอดแพรวานะเดี๋ยวเปื้อนเสื้อแพรวา แพรวากอดทำหมื่นได้เดี๋ยวแพรวาไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะลูก ไปเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวจะมาทำความสะอาดนะคะแม่แม่ให้หลัก ทำความสะอาดหลักเจ๊หมื่นนะคะ ดูดูดูเห็นน้องวิ่งไปแล้วก็ดูมวง เดี๋ยวแพรวามา เคยนะคะ เคยได้กินกล้วย เคยได้กินอ้อยกับน้องนะคะ เขาก็รู้เหมือนกันนะคะ แม่แม่สำหรับคำหมื่นเองนะคะ เขาก็จะรักแพรวาเหมือนกัน เพราะว่าทุกครั้งเวลาแพรวามีอะไรแพรวาก็จะชอบมาป้อนคำหมื่นชอบมาป้อนแล้วชอบมากอดเขา เขาก็เลยรักน้องแพรวาเหมือนกัน เฮ้ยทำไมยืนนิ่งล่ะ เป็นยังไงบ้างไปโรงเรียน เหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยนะคะ แต่หนูต้องสู้ค่ะ เพราะว่าหนูอยู่บ้านสองคนกับแม่ค่ะ
<laughs>
กวาดขยะกับช่วย
แกะ
แม่
โอ้จะกวาดขยะช่วยแม่ไปเลย เหนื่อยนะคะแม่แม่น้องแพรวาบอกว่าปั่นจักรยานมาแดดร้อนๆก็มีเหนื่อยนะคะ แต่ว่า น้องเห็น น้องเห็นน้องไพทำคนเดียว คุณพ่อไม่อยู่นะคะ น้องก็เลยต้องช่วยนะคะ น้องจะมาทำแบบนี้ตั้งแต่คุณย่าเข้าโรงพยาบาลที่เราอยู่กันสองคนนะคะ น้องก็จะช่วย กวาดขยะเก็บขยะทุกวันนะคะแม่แม่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์น้องก็จะไปตัดหญ้ากับน้องไพนะคะแม่ สำหรับมูลช้างน้องไพก็เก็บก่อนแล้วนะคะ ก่อนที่น้องจะเลิกโรงเรียนนะคะ น้องไพก็จะเก็บมูลใส่ตะกร้า เราจะไปทิ้งข้างนอกนะคะแม่แม่ อืมนะคะ พอดีน้องมาทันตอนที่ โอ้ยคำหมื่นอย่าช่วยน้องแพรวา <laughs> อืม อืมค่ะ โอ้ดูคำหมื่นทำ น่าสงสารจังเลยคำหมื่นทำอะไรอย่างนั้น เดี๋ยวควานโต้งก็ได้กลับบ้านแล้วคำหมื่น ดูนะคะแม่แม่ดูท่ายืนของคำหมื่น เงียบเหงานะคะ เราอยู่กันแค่สองคนถามว่า เหนื่อยไหมเหงาไหมเหงาเหนื่อยนะคะ แต่ว่าเราก็พอทำได้ การเหนื่อยของเรานะคะ อาจจะเหนื่อยเป็นบางเวลาเราพักเราก็หายเหนื่อย เราต้องสู้นะคะ ฝุ่นนะคะ เวลาเรากวาดทุกครั้งเราจะให้น้องใส่หน้ากากนะคะ เพราะว่าเป็นฝุ่น ถ้าเราจะฉีดน้ำในโรงช้างก็ฉีดน้ำบ่อยก็ไม่ได้นะคะ จะเป็นที่อับชื้นไม่ดีนะคะแม่ๆเราก็เลยต้องเป็นฝุ่นอย่างนี้นะคะ คำหมื่นทำไมกอดงวงอย่างนั้นทำไมยืนคาบงวงอย่างนั้น ดูนะคะแม่ๆดูคำหมื่น ก็คงเหงาเหมือนเรานะคะแม่ๆ ปกติบ้านเราจะคึกคืนนะคะเพราะว่าอยู่กันหลายคนนะ แต่สำหรับคำหมื่นเองนะคะแม่แม่อยู่กับน้องไพมาจะเป็นอาทิตย์แล้วรู้สึกว่าเหมือนกับเขารู้งานรู้ทุกอย่างเลยรู้ว่าควันของเขาไม่อยู่เขาต้องทำตัวยังไงนะคะ ไม่ดื้อเลยไม่ดื้อไม่ซนนะคะแม่แม่ บอกให้ยืนก็ยืนดูดูนะคะโอ้ย หนูน้องแพรวาจะวิ่งข้ามไปข้ามมาก็ไม่เป็นอะไรนะคะ นิสัยดีนะคะสำหรับคำหมื่น รักทุกคนนะคะแม่แม่รักเด็กรักผู้ใหญ่รักผู้หญิงผู้ชายรักทุกคนเลยคำหมื่นบอกคำหมื่นเป็นเด็กดีไม่ดื้อ อืมนะคะน้องก็จะทำความสะอาดแบบนี้ ช่วยน้องไผ่ทุกวันเลยนะคะ ดูไม่เหมือนถอยถอยถอยดูยกขาให้เก็บขยะออกด้วย ตัวไหนที่ไม่กวาดกวาดไม่หมดนะคะแม่แม่น้องก็จะเก็บแบบนี้ อืม โอ้ไปไหนโอ้ เอาเก็บขยะเสร็จก็เอาหญ้าให้คำหมื่นนะคะแม่แม่ อืม ทำความสะอาดให้แบบนี้เสร็จเราค่อยจะเอาหญ้าให้กินนะคะแม่แม่เพื่อให้สะอาดแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของคำหมื่นด้วยช้างที่อยู่หลักที่เดิมเราต้องทำความสะอาดเป็นอย่างดีนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดโรคภัยกับน้องช้างของเรานะคะแม่แม่เราก็ห่วงทุกอย่างห่วงความปลอดภัยให้กับคำหมื่นทุกอย่างเลยนะคะ นี่นะคะพอทำความสะอาดเสร็จน้องก็ชอบมากอดขาแม่หมื่นแบบนี้โอ้ยจับแก้มระวังโดนนะลูกระวังโดนหญ้านะคะหญ้าจะบาดหน้านะคะจะทำแบบนี้นะคะ <laughs> ออกมาออกมาให้น้องค่ะแม่หมื่นกินหญ้าเดี๋ยวโดนลำหญ้าบาด นี่นะคะน้องก็จะทำแบบนี้เป็นทุกๆวันเลยช่วยน้องไผ่ได้นะคะแม่แม่อาจจะช่วยได้ไม่มากนะคะแต่น้องไผ่เองก็ดีใจนะคะ ที่น้องยัง มาช่วยบ้างนะคะแม่แม่ สำหรับคลิปนี้เองนะคะน้องไผ่เองก็ต้องกราบขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมคลิปขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามนะคะแล้วก็กราบขอบพระคุณแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะที่เมตตาครอบครัวพังคำหมื่นเสมอมานะคะก็ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะปราศจากโรคภัยบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง สำหรับคลิปนี้น้องไผ่เองก็ต้องขอตัวลาแม่แม่ เอฟ ซี ไปก่อนนะคะพบกันใหม่ในคลิปต่อไปไลฟ์ต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ